สวัสดีคุณผู้ชม สปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2024-2025 ในรอบที่ 3 กันนะคะ คืนวันอังคารที่ 24 กันยายน 2567 คู่ที่จะลงสนามในเวลา 1:45 น.ลงแข่งพร้อมกัน 4 คู่ค่ะ ได้แก่วอร์ซอที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวัตฟอร์ด เชลซีพบกับบาโร และ AFC วิมเบิลดันจะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ขณะที่วีคอมวันเดอเรอร์สจะลงสนามพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา 2 นาฬิกานะคะ คืนวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 อาร์เซนอลพบกับโบตันวันเดอเรอร์สในเวลา 1:45 น.จากนั้นค่ะลิเวอร์พูลลงสนามพบกับเวสต์แฮมในเวลา 2 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน รวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2024-25 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ